สวัสดีครับทุกท่าน ดาราเก่าเก่าจนคุณอาจจะลืมวันนี้ขอเสนอสุภัค ลิขิตกุลเป็นคนกรุงเทพครับ เกิดปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับคุณสุภัค ลิขิตกุลนะครับชื่อจริงนามสกุลจริงแบบนี้แหละครับ ก็เข้าประกวดมิสบางกอกหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งนะครับที่นั่งอยู่ตรงกลางนั่นแหละครับ คุณสุภัค ลิขิตกุลนะครับแล้วก็ในปีเดียวกันนั้นก็ถูกส่งไปประกวดอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ Miss International หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ที่ลองบีชสหรัฐอเมริกาแล้วเธอก็ได้ตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง และก็เป็นธรรมเนียมนะครับนางงามจะต้องมาเล่นหนังนะครับเธอก็แสดงหนังเรื่องแรกก็คือ ผู้กองยอดรักคู่กับสมบัติเมธานีหนังออกฉายในปี สองพันสิบหก นะครับและในปีเดียวกัน ก็มีหนังเรื่องท่าเตียนนะครับที่เธอแสดงนะครับ แล้วก็ที่มีชื่อเสียงมากๆก็เรื่องนี้แหละครับแม่นาคพระโขนงนะครับเธอเป็นแม่นาคที่ สูงนะครับคนก็เลยให้ฉายาว่าเป็น แม่นาคก้านยาวนะครับก็สร้างออกมาสองภาคนะครับนี่ภาคสองครับแม่นาคอาละวาดนะครับคู่กับพระเอกยอดชายเมฆสุวรรณก็เรียกว่าสั่นสะเทือนวงการผีแม่นาคนะครับก็เลยทำให้คุณปริยารุ่งเรืองต้องกลับมาแสดงแม่นาคอีกครั้งหนึ่ง ส่วนเรื่องเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องแม่ผัวนะครับแล้วก็ตามด้วยนางร้อยชื่อนะครับ จากนั้นก็เป็นสนนทหนะครับสนไหนหน้าทูนหัว ซึ่งออกฉายในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแล้วก็เรื่อง ผาอาบนางนะครับ สองพันสิบเจ็ด เช่นเดียวกัน แต่ว่าน่าเสียดายนะครับหนังที่คุณสุภัค ลิขิตกุลแสดงไว้ ที่โด่งดังที่คนอยากดูนะครับเช่นผู้กองยอดรักนะครับ แม่นาคทั้งภาคหนึ่งและภาคสองนะครับ รวมทั้งสนนทหนะครับสนไหนหน้าทูนหัวและอีกหลายๆเรื่องนะครับที่แสดงไว้นะครับปรากฏว่าจนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่เคยออกเป็นวิดีโอเทปนะครับ แผ่น วี ซี ดี หรือแผ่น ดี วี ดี อะไรก็ไม่เคยออกเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นหนังที่หาดูไม่ได้แล้วนะครับสำหรับนางเอกสุภัค ลิขิตกุลนะครับ คงมีเหลือเพียงเรื่องเดียวนะครับที่ออกเป็นแผ่น ซี ดี หรือแผ่น ดี วี ดี นั่นก็คือเรื่อง ท่าเตียนนะครับที่แสดงคู่กับ คุณสมบัติเมธานีนะครับแต่ว่า แกนหลักของเรื่องนั้นก็ไปที่เรื่องราวแปลกประหลาดนะครับของหนังนะครับจากวัดแจ้งนะครับจากวัดโพนะครับแล้วก็ มีคางคกนะครับมี สัตว์ประหลาดนะครับมีการท่องปลานะครับ บทหลักของคุณ สุภัค ลิขิตกุลก็เลยมีอยู่น้อยนะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นหนังเรื่องเดียวนะครับที่เราจะได้เห็นคุณสุภัค ลิขิตกุลบนแผ่นฟิล์มนะครับนอกนั้นดังๆอย่างเช่นผู้กองยอดรักนั้น หาไม่ได้แล้วนะครับไม่มีฟิล์มนะครับไม่มีวิดีโออะไรทั้งสิ้นครับ ทุกวันนี้ดาราเก่าๆนะครับคนก็มักจะหลงลืมนะครับขนาดมีหนังเหลืออยู่ให้ดูนะครับคนก็ลืมนะครับ แล้วยิ่งถ้าไม่มีหนังแบบคุณสุภัค ลิขิตกุลอย่างนี้นะครับคนก็จะจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับว่า ครั้งหนึ่งปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด คุณสุภัค ลิขิตกุลเธอก็เคยเป็น นางเอกภาพยนตร์ไทยเหมือนกันนะครับ ดาราเก่าเก่าจนคุณอาจจะลืมวันนี้จึงขอบันทึกชื่อ คุณสุภัค ลิขิตกุลเอาไว้ในฐานะอีกหนึ่งของนางเอกภาพยนตร์ไทย